นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์แรมหกค่ำเดือนสามปีเถาะ วันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนเสียบโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานฉอชิงชอช้างสอโซ่ชกเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหกและเลขห้า Mindset วันนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสอนไว้ว่า ใจนี้มีธรรมคุ้มครอง หลับและตื่นย่อมเป็นสุข ไม่ชมว่าสิ่งนั้นดีไม่ตำหนิว่าสิ่งนั้นชั่ว เราก็จะไม่ทุกข์ อันเป็นวิถีทางของปราชญ์ที่เขาดำเนินกัน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ